ร้อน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 จะตายอยู่แล้วอะทำยังไงดีเนี่ย ไปอาบน้ำอาบท่าไปลูกจะได้หายร้อน หนูชวนเพื่อนไปเล่นน้ำที่ลำคลองได้ไหมคะแม่ อย่าเลยลูกมันอันตราย เกิดจมน้ำขึ้นมา ใครจะช่วยหนู แต่หนูว่ายน้ำเป็นนะคะแม่ ถึงจะว่ายน้ำเป็น แต่คนเราก็มีพลาดกันได้ เชื่อแม่นะลูกอย่าไปเลย แม่เป็นห่วง หน้าร้อนทีไรทีวีออกข่าวทุกที ว่ามีเด็กแอบไปเล่นน้ำจนจมน้ำเสียชีวิต ก็ได้ค่ะ ไม่ไปก็ไม่ไป ดีมากจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะไปตลาดสักแป๊บนะ หนูอยากได้อะไรไหมงั้นหนูฝากซื้อน้ำแข็งใสหน่อยนะคะ ได้จ้ะลูก งั้นแม่ไปแล้วนะ ร้อนอ่ะทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ย ฉันจะตายอยู่แล้ว มิวกี้ อยู่บ้านหรือเปล่า อยู่ มีอะไรหรอ ทำอะไรอยู่อ่ะ ไม่ได้ทำอะไรหรอก นั่งเบื่อเบื่อร้อนๆไปเรื่อยแหละ ฉันก็ร้อนเหมือนกัน ตัวจะสุกอยู่แล้วเนี่ย เหมือนปีเนี้ยมันร้อนกว่าทุกปีเลยเนาะ แกว่าไหม ฉันก็ว่างั้นแหละ จะทำยังไงดีเนี่ยถึงจะหายร้อนน่ะ งั้นเราไปเล่นน้ำที่ลำคลองท้ายหมู่บ้านกันดีไหม แต่แม่ของฉันไม่อยากให้เล่นน้ำคลองอ่ะ แม่ของฉันดูข่าวมีเด็กจมน้ำหน้าร้อนเกือบทุกปี แม่ของฉันก็เลยเป็นห่วงอ่ะ แม่ของเธอก็ห่วงอะไรไม่เข้าเรื่องเลยอ่ะ พวกเราว่ายน้ำเป็นกันนะ คงไม่จมน้ำง่ายๆหรอก แต่ว่า แกอย่าคิดมากเลยนะ จะไปหรือไม่ไป ถ้าไม่ไปฉันไปชวนคนอื่นก็ได้ ใจจริงฉันก็อยากไปนะ แต่ถ้าแม่รู้ฉันต้องโดนทำโทษแน่เลย เราเล่นน้ำแป๊บเดียวเอง เล่นเสร็จแล้วก็กลับก่อนที่แม่แกจะถึงบ้านไง ก็ได้งั้นเอาตามนี้ มิวกี้แกดูสิ น้ำน่าเล่นจังเลย นั่นน่ะสิ ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว งั้นเราก็ไปกัน อยู่ในน้ำเนี่ยมันช่างเย็นชื่นใจจริงๆเลยเนาะ นั่นน่ะสิ เราต้องแช่น้ำนานๆแล้วแหละ วันนี้เราซื้อของเสร็จเร็ว รีบกลับบ้านไปหาลูกดีกว่า นี่แก ฉันว่าเรากลับบ้านกันเถอะ ฉันกลัวแม่กลับมาจะไม่เจอฉัน กำลังสนุกเลยอ่ะ ฉันขอเล่นอีกแป๊บหนึ่งนะ มิวกี้ลูก แม่กลับมาแล้ว มิวกี้ หนูอยู่ไหนเนี่ยลูก ไปไหนของเขานะ หรือว่าลูกของเราจะแอบไปเล่นน้ำคลองท้ายหมู่บ้าน มิวกี้ช่วยฉันด้วย ฉันเป็นตะคริว ฉันกำลังจะจมน้ำแล้ว ช่วยด้วย ไม่เป็นไรนะ ฉันมาช่วยแล้วอะล้อเล่นนะ แกอย่าล้อเล่นแบบนี้สิ ฉันใจคอไม่ดีนะ จ้า ถ้าอย่างนั้นเราขึ้นฝั่งกันเถอะ ตอนนี้ฉันหมดแรงว่ายน้ำไม่ไหวแล้วอะ ก็ดี ฉันเองก็เหนื่อยแล้ว มิวกี้ ฉันเป็นตะคริว ช่วยฉันด้วย ฉันว่ายน้ำไม่ไหวแล้ว อย่ามาโกหกนะ คราวนี้ฉันไม่หลงกลเธอหรอก ฉันพูดจริงๆนะ ฉันจะจมอยู่แล้ว โอ๊ย แก ฉันก็เป็นตะคริวเหมือนกันน่ะ ทำยังไงดี ฉันไม่อยากจมน้ำตายเลย มิวกี้ลูกแม่ แม่ช่วยหนูด้วย หนูกับเพื่อนเป็นตะคริวอ่ะ ว่ายน้ำไม่ไหว เลย ไม่ต้องกลัวนะลูก เดี๋ยวแม่ลงไปช่วย คราวหน้าคราวหลัง ห้ามแอบไปเล่นน้ำโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่ตามไปด้วยอีกนะ เข้าใจไหม ครั้งนี้พวกลูกๆโชคดีที่แม่ไปช่วยไว้ทัน ลองคิดดูสิ ถ้าแม่ไปช่วยไม่ทันจะเกิดอะไรขึ้น หนูขอโทษนะคะที่ไม่เชื่อฟังแม่ หนูต้องขอโทษเหมือนกันนะคะ ที่ชวนมิวกี้มาเล่นน้ำ ครั้งนี้แม่จะไม่ทำโทษหรอกนะ เพราะถือว่าเด็กๆได้รับบทเรียนแล้วจำเหตุการณ์ที่เกือบเอาชีวิตไม่รอดครั้งนี้ไว้แล้วห้ามทำอีกเด็ดขาด